ท่านเสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขผู้แทนศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านคณะกรรมการผู้ตัดสินการประกวดกล่าวสุนทรพจน์ท่านคณะครูอาจารย์จากสถานศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดจนนักเรียนผู้เข้าร่วมการประกวดการกล่าวสุนทรพจน์ที่รักทุกท่านในการจัดกิจกรรมการประกวดการกล่าวสุนทรพจน์ใต้ร่มพระบารมีสู่สันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้รอบเพชรตัดเพชรในหัวข้อพสกนิกรชายแดนใต้ร่วมใจภักดิ์รักในหลวงรัชกาลที่สิบในครั้งนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานที่ได้ร่วมมือการดำเนินกิจกรรมสำคัญในครั้งนี้ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้และแสดงความสามารถในการใช้ภาษาไทยส่งเสริมพัฒนาและยกระดับทักษะการพูดการใช้ภาษาไทยรวมทั้งการสร้างจิตสำนึกในความเป็นไทยมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งการประกวดแข่งขันระดับพื้นที่รอบเพชรตัดเพชรในวันนี้เพื่อที่ต้องการจะค้นหาสุดยอดคนเก่งในการกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อใต้ร่มพระบารมีสู่สันติสุขแห่งชายแดนใต้
พระคือแก่นแท้แห่งธำรงรัฐ ราษฎรภักดี ดุจสายใยรักอันมั่นคง หลากศรัทธารวมใจเป็นแสงทอง ปฐพีร่มเย็น เพราะพระราชามีธรรมทรงนำทาง
ใต้แผ่นฟ้าปลายด้ามขวานบ้านเรานี้ คือถิ่นที่พหุวัฒนธรรมหลากสีสัน ต่างภาษาศาสตร์เชื้อชาติร่วมผูกพัน แต่ใจมันเป็นหนึ่งเดียวเพียงพระองค์
พสกนิกรชายแดนใต้ รวมใจภักดิ์รักในหลวงรัชกาลที่สิบ ใต้ฟ้าสยามนับแต่ครั้งแผ่นดินยังไม่ได้ชื่อว่าไทย มีบุคคลผู้หนึ่งซึ่งไม่ใช่เพียงผู้นำ หากคือผู้ทรงชักทอพื้นดินให้กลายเป็นผืนเดียวกัน พระมหากษัตริย์ไทยไม่ใช่เพียงองค์ประมุข หากคือศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ คือผู้นำที่ไม่เพียงทรงนำด้วยอำนาจ แต่ทรงนำด้วยหัวใจ
ครับผมรู้สึกไงบ้าง
ดีใจค่ะ
ดีใจ
มาก
รางวัลนี้เป็นรางวัลแรกไหม
รางวัลที่ประมาณที่สอง
รางวัลที่สองแล้วรางวัลชนะเลิศเนี่ยครั้งแรกไหม
ครั้งที่สองแล้ว
อ๋อก็คือประกวดสองครั้งชนะเลิศทั้งสองครั้งเลยเป็นไงไม่อยากจะขิงทุกคนไม่ธรรมดาคนเนี้ยจริงป่ะ
จริง
อ่ารู้สึกวันนี้ภูมิใจกับตัวเองไหมครับ
ภูมิใจมากค่ะ
อ่าภูมิใจมากๆนะอ่าลองแบบว่าเขาเรียกอะไรให้คะแนนตัวเองว่าเราเนี่ยวันเนี้ยเราภูมิใจเนี่ยเราได้กี่คะแนน
ภูมิใจหนึ่งร้อยคะแนนเลยค่ะ
อ๋อหนึ่งร้อยคะแนนเลยขอสามคำให้กับตัวเองหน่อย
ไปต่อได้
อ่าขอบคุณน้องโซเฟียนะคะขอบคุณค่ะ มีอะไรอยาก
ตรงนี้นะครับแล้วก็
จะบอกกับตัวเองไหมสามคำสามคำ
ในส่วนนี้นะครับถ้าเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็ขอให้เดินทาง
เก่งมากค่ะ
นี่เก่งมากค่ะเก่งจริงๆครับผมเก่งจริงๆทุกคนอ่ะขอบคุณมากครับ
กลับบ้านตัวเองนะครับเดินทาง
สวัสดีครับกับผมนานิไซรานิอุมานักเรียนจากจากโรงเรียนดารุสลามครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รางวัลนี้ครับ
คือเรามีการเตรียมตัวแล้วก็พอวันนี้ได้มาปฏิบัติจริงได้มาพูดจริงๆเนี่ย คือมันเป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ไหมวันนี้
ก็ตามที่เราคาดหวังนั่นแหละครับตามที่ซ้อมเลย
และตอนแรกเนี่ยก่อนที่เขาจะประกาศรางวัลเนี่ยเราได้มีความรู้สึกว่าเราแบบมีสิทธิ์ลุ้นลำดับหนึ่งไหม ลำดับที่หนึ่ง
ตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่ครับรู้สึกว่าคนอื่นน่าจะดีกว่า
เท่าที่เราได้ได้ได้รับฟังมาใช่ไหมคิดว่าคนอื่นอาจจะพูดได้ดีกว่าเรา นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือเราอาจจะพูดในตอบโจทย์หรือเข้า ตรงเนื้อหาที่กรรมการท่านให้คะแนนแล้วกันนะครับอ่าวันนี้อยากบอกตัวเองว่าไงขอสามคำ
ดีมากๆดี
จริงไหมทุกคน ถ้าไม่จริงคงไม่ได้ที่หนึ่งหรอกครับปรบมือ